แบบ
แต่ความจริงเขาซื่อๆเนาะเขาซื่อๆเนาะ
ใช่แต่ว่าเขามีความน่ารักอยู่
ชอบฟรีเซอร์มากที่สุด เพราะว่าฟรีเซอร์เป็นเหมือนเป็นเป็นตัวร้ายที่
ค่ะ
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
And up on stage we have Jorin and I from four E. ก็ไม่ต้องแนะนำตัวอะไรนะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะณจุดนี้นะคะ ขอเข้าเรื่องยังไงวันนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
Okay, we're gonna start our short interview session by talking about Dragon Ball. เอาล่ะ Dragon Ball gen ใหม่อะเนาะสองคนนี้ gen ใหม่เราก็ต้องถามความคิดเห็นนิดนึงนะคะว่าในฐานะ gen ใหม่เนี่ยเรารู้จักดราก้อนบอลอะไรยังไงยังไงคะเนี่ย First question would be like you know representing you know the teen and the generation of the the latest generation, how did you came to know Dragon Ball?
ของหนูนี่เรียกได้ว่าโตมากับดราก้อนบอลเลยดีกว่า
อ่ะจริงอะ
ใช่ค่ะ ในยุคหนูนี่ในรุ่นหนูไม่มีใครไม่ดูดราก้อนบอล
She said she grew up with Dragon Ball ฮะโอเค ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็พอรู้ว่ามีจัดนิทรรศการใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าแฟนๆชาวไทยที่เป็นแฟนดราก้อนบอลคือเยอะมาก
ค่ะ อ่า เยอะจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ยินมาว่ามียาน
ใช่
มียานให้เข้าไปนั่งถ่ายรูปด้วย
ถูกต้องนะคะอ่า
คือหนูรู้สึกว่าแบบแฟนๆอ่ะน่าจะตื่นเต้นเพราะว่าการที่เราเป็นแฟนสักเรื่องแล้วเราได้เข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นจริงๆอ่ะ
อ่า
แล้วยิ่งได้เข้าไปอยู่ในยานเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
Okay, I think that was that is going to be exciting.
ค่ะของหนูก็ชื่อดราก้อนบอลเนี่ยหนูได้ยินมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดได้เลยเรียกว่าอย่างนั้นได้เลยคือแบบว่ามันมันอยู่ในหัวอยู่ในหูหนูมาตลอดใช่ได้ยินมาตลอดค่ะก็ถ้า
ได้ยินตลอดใช่ไหมคะอ่า เวจิต้าอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่หนูเจอใน TikTok บ่อยมาก
ซีนใน TikTok เลยเหรอเออ
ใช่ค่ะซีนปล่อยคลื่นพลังเต่า
อ่ะสุดยอดนะคะณจุดนี้นะคะอ่ะอ่ะจัดมา main ใครคะ
โอ้ยหนูเลือกจอมมารบูเวอร์ชันตุ้ยหนุยแล้วกัน
จอมันบูเลยเหรอโอ้โห
อุ้ยแต่ว่าแบบเออแบบตุ้ยหนุยอ่ะแบบใช่ร่างใหญ่เพราะหนูรู้สึกว่าแบบเขามีความน่ารักตลกร้ายอ่ะมันแบบมันแบบ
ร่างร่างกลมๆใช่ไหมอ๋อ แต่ความจริงเขาซื่อๆเนาะเขาซื่อๆเนาะ
ใช่แต่ว่าเขามีความน่ารักอยู่อะไรเงี้ยใช
ตุ้ยนุ้ยนะคะอ่า
่
Okay, her favorite character is Boo, especially Boo because like I know he's like the villain, but he's kind of cute and pink and fluffy and you can't really hate the guy. <laughs> โอเคค่ะจอมมารบูมาแล้วหนึ่ง
อืมหนูขอเลือกโกคูเวอร์ชันเด็กค่ะ
โอ้ยตอนแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เล็กๆเลยใช่ไหม
น่ารักมากเมื่อกี้แอบเห็นของที่แบบว่าอยู่ข้างในก็น่ารักมากเหมือนกันค่ะ
มันก็จริง ใช่ไหม อ่าโอเค As for her, she loved Goku, the first Dragon Ball Goku, the, the small Goku นะคะ น่ารักอยู่แล้วเนาะนะจุดนี้อ่ามีโกคูแล้ว แล้วก็มีจอมมารบูแล้วนะคะณจุดนี้นะคะอ่ะ คิดว่านะคะ น่าจะเป็นนอกจาก main แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวละครที่ชอบแหละ แต่นี่คือให้เลือกมาที่สุดนะคะอ่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะ ก็ไม่ใช่เรียกว่าเป็นข้อหรอก แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับแฟนๆที่ชอบเนี่ยอยากให้เชิญชวนให้เขามาดูกันเยอะๆรบกวนเชิญชวน Lastly but not the least, I want them to invite all the fans to come watch the exhibition.
คือหนูว่าแฟนดราก้อนบอลนะต้องห้ามพลาด
ค่ะ
เพราะว่าหนูได้มีโอกาสเดินผ่านแล้วข้างในคือเวอร์มากแล้วมีกิจกรรมให้ทำด้วยมีให้เล่นเกม
ใช่
มีให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่าทุกคนอยากให้ลองมาสักครั้ง ให้มาคิดถึงวันวานคิดถึงตัวละคร
อ๋อ อ่าได้เลยนะคะ So everyone who's a fan of Dragon Ball, this is an exhibition you can't miss. With all the sculpture, with all the uh, all the interactive element, all the iconic scene, I think this is a must-watch exhibition.
ค่ะสำหรับหนูนะหนูคิดว่าทีมงานทุกคนตั้งใจทำสิ่งนี้ขึ้นมาอยู่แล้ว ในนิทรรศการนี้ก็
อืม ค่ะ
อยากฝากแฟนๆดราก้อนบอลหรือว่าใครที่แบบรู้จักหรือว่าเคยดูมาแล้วอะไรเงี้ยหนูคิดว่าทุกคนน่าจะต้องอินมากๆแน่ๆค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็อยากให้มาร่วมชมนิทรรศการนี้กันเยอะๆค่ะ
First of all, this exhibition is one of a kind. If you're already a peek a moment ago and it was great, hope everyone who loved this series would have, have a chance to come visit and would be great if you could tell people around you as well. ขอบคุณมากค่ะ And that was Jorin and I from four Eve ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปกันอีกทีนะคะ We're gonna let them have a short break in a while because we're gonna be taking photos again later. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะคะ
เช่นกันครับผม
เอาละค่ะ ไหนๆก็มาถึงเอาเอาเดินตรงกลางเวทีนิดนึงนะคะตรงกลางนะคะโอเคค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ตรงกลางเวทีครับได้เลยครับได้เลย ครับ
งาน Dragon Ball Hero Rise Asia Tour in Thailand นะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าคุณบอยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ Dragon Ball ใช่ไหมคะ
ก็สุดๆไปเลย ตามวัยผมด้วย
ไม่ต้องตอบก็ได้
<laughs> ครับ
แต่ว่าก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ uh, Mister Boy here is like a great fan of Dragon Ball.
ฮะ
Now now we're talking to a fan, so we have a special question.
ค รับ
อ่ะไหนๆคุยกับแฟนแล้วนะคะ ก็อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าคุณบอยกับ Dragon Ball มีความทรงจำดีๆ อะไรที่อยากจะแชร์หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โห ถ้าเกิดพูดถึงดราก้อนบอลใช่ไหม แค่แบบทุกๆเช้าวันเสาร์หรืออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
แบบสักช่วงแปดโมงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือหือ
ถ้าเกิดว่าวันไหนปกติคือเราจะตื่นขึ้นมาเพื่อดูอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราแบบลืมตื่นมาดูอ่ะ
ค่ะ
เราจะได้ยินเสียงชาร์จพลังอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่า
ได้ยินเสียงเลย
คือในแบบเป็นแอนิเมชันเนาะความจริงหลายๆคนก็โตมากับดราก้อนบอลใน
ค่ะใช่
ภาคของบางคนก็ดูแอนิเมชันบ้างหรือบางคนก็อ่านมังงะบ้าง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่อย่างอย่างผมเนี่ยก็ดูทั้งแอนิเมชันแล้วก็อ่านมังงะเพราะว่ามันก็ให้ให้เรียกว่า
ครบเลย
ให้รสชาติที่ต่างกันออกไป
ครบเลยนะคะ ทุกอาทิตย์ต้องอ่านทุกตอน
ถูกต้องก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ตื่นเนี่ยเราจะได้ยินเสียงทีวีเปิดดูก็จะเป็นน้องชายเปิด แล้วก็เป็นเสียงแบบเอ่อตอนที่กำลังชาร์จบาเรียก็เป็นเสียงฟิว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 อย่างเงี้ยเราจะตื่นขึ้นมาเพื่อฟังเสียงนี้
อ๋อ เปล่งพลัง โอ้โห
ทุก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 เสาร์อาทิตย์
ตื่นพร้อมกัน ทุกทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คือดราก้อนบอลมันก็เป็นอะไรที่แบบ ฝังอยู่ในเรียกว่า
มันอยู่ข้างใน
ดี เอ็น เอ อ่ะเป็นความทรงจำของเราตั้งแต่เด็กๆเลยครับใช่
อืม อ่า first เอาละค่ะ ถ้าอย่างนี้ถ้าชอบขนาดเนี้ย ต้องมีตัวละครที่ชอบแน่นอนเลย
แน่นอน
What is his favorite character then? คืออะไรคะ
ผมชอบคือความจริงแล้วผมก็ชอบทุกตัวละครเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนหลาย ๆ คนก็ต้องชอบโกคูหรือว่าหรือว่าหงอคงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวละครก็เป็นพระเอกแหละเนาะแล้วก็จะเอาปกติคนเราก็จะบอกว่า
แน่นอน อ่า อ่า
เอาใจช่วยฝั่งธรรมะอยู่แล้ว
พระเอกนะคะณจุดนี้
เอาไปก่อนใช่
อ่า ชอบจังเลยอะค่ะที่คุณบอยพูดคำว่าหงอคง ถ้าใครทันดราก้อนบอลจริงๆ ยุคแรกเขาจะใช้คำว่าหงอคงหลังๆเขาจะใช้คำว่าโกคูนะคะรู้เลยว่าแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะ
หงอคง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าความจริงแล้ว ตัวละครที่ผมชอบที่สุดกลับไม่ใช่โกคูหรือว่าหงอคง
But his favorite character is not Goku.
<laughs> เพราะว่าผมชอบฟรีเซอร์ที่สุดครับ
Frieza!
ใช่ใช่
Frieza! His favorite character is Frieza.
แล้วก็ในในความเป็นจริงแล้วภาคที่ผม มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นภาคที่ผมเติบโตมากับภาคนี้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกชอบมากที่สุดก็คือดราก้อนบอลแซดภาคที่ไปดาวนาเมก
อืม โอ้ยคลาสสิกขนลุกเลยขนลุกเลยโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็เลยชอบฟรีเซอร์มากที่สุด เพราะว่าฟรีเซอร์เป็นเหมือนเป็นเป็นตัวร้ายที่เรารู้สึกว่าเขาก็ร้ายนะร้ายสุดๆเลยแล้วก็แต่ว่าเขามีความเท่เขามีความลึกลับที่เราอยากค้นหา
ค่ะ ใช่ จริงจริงค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ
อ่า
เขาเปลี่ยนร่างได้หลายร่างสี่ร่างสี่ร่าง
ถูก ถูกค่ะจำสีร่างได้ด้วยโอ้โห
ความจริงแล้วคือถ้าเกิดว่าพูดลึกไปอีกฟรีเซอร์ที่โผล่มาทั้งหมดมีห้าร่าง
โอ้โหนี่ตามจริงๆนะเนี่ย
จะมีอีกอีกร่างหนึ่งก็คือเป็นเป็นร่างที่เป็นร่างที่อยู่ในความทรงเป็นร่างในความนึกคิดของคุริลิน
อ่ะ โอ้โหโอ้ยตายแล้วขนลุกนี่ hardcore fan เลยนะ
อันนี้แสดงว่า hardcore fan เหมือนกัน
เนี่ย ชอบมากค่ะ
อ๋อใช่
เออแฟนนี่ของแท้เลยนะคะจุดนี้
ใช่แล้วก็คืออันนี้คือผมก็ จะใช้คำว่าอวดก็ได้ แต่ว่าคือผมอะ
อวดอ่ะขิงค่ะขิงอ่ะ
นอกนอกจากผมจะชอบดูคือผมเป็นนักสะสมด้วยใช่ผมเป็น
ค่ะ
collector ด้วยครับ คือหมายถึงว่าผมอะสะสมเอ่อ
อ่า
statue ก็คืองานปั้นเรซินของดราก้อนบอล
อ่า figure
figure แต่ว่าตัวที่ผมสะสมเยอะที่สุดก็คือฟรีเซอร์ซึ่งผมมีอยู่ประมาณสัก
โอ้โห
สามสิบ ชิ้นได้ อย่างแบบที่เป็น statue แบบหนึ่งต่อหนึ่งอะที่เป็นฟรีเซอร์ร่างแรกผมผมก็มีเลยนะผมชอบมาก
เดี๋ยว รู้นะอันไหน รู้นะอันไหนมีโอ้โห
น่าน่าจะเป็นตัวเดียวข้างในไม่แน่ใจผมไม่เห็นข้างใน
หนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่หนึ่งต่อหนึ่ง
ไหนสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้เชิญชวนนิดนึงนะคะ
ครับ
ให้แฟนๆชาวไทยได้มาชมนิทรรศการครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับผมผมเชื่อว่าดราก้อนบอลน่ะมันเรียกว่ามันมันไม่ใช่แค่มังงะ มันไม่ใช่แค่แอนิเมชันแล้วอ่ะแต่ผมสำหรับผมแล้วสำหรับทั้งคนญี่ปุ่นด้วยแล้วก็คนไทยด้วย
ค่ะ
มันเหมือนเป็น culture อันนึงไปแล้วอ่ะที่ถ้าเกิดว่าพูดถึงดราก้อนบอลมันมันไม่ใช่แค่เป็นความบันเทิงอย่างเดียว
ค่ะ ไม่ใช่แล้ว
มันเป็นอะไรหลายๆอย่างมันเป็นจิตวิญญาณมันเป็น soul
เป็นจุดศูนย์รวมนะคะของ generation ใหม่
ใช่ใช่ใช่ใครจะมองว่าเราเนิร์ดเราเบียวเราไม่สนแต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะเบียวได้ค่ะ
เราชอบมากเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ
ค่ะ
คือเราไม่ใช่แค่ผู้ชายชอบผู้หญิงก็ชอบด้วย
ชอบชอบชอบได้หมดมันมีหลายมุมมองค่ะอ่า
เนาะมันมีเรื่องราวหลายอย่างตัวละครเยอะ นะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะฮะก็มันน่าจะเป็น Asia Tour ครั้งแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จัดขึ้นในไทยแล้วก็ exhibition ใหญ่
ค่ะ
ๆ ดี ๆ แบบเนี้ยคงไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะแล้วก็พวกอย่างตัวงานปั้นเรซิน
ไม่มีบ่อยแน่นอนค่ะ โอ้โห
หนึ่งต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หาดูได้ง่าย
ยิ่งใหญ่
ๆนะครับมีให้ดูในงานด้วยโดยเฉพาะตัวฟรีเซอร์นะครับ
ใหญ่ค่ะ
น้องๆหนูๆที่อาจรู้จักฟรีเซอร์ขอแนะนำให้ไปรู้จักฟรีเซอร์
ไปทำความรู้จักกับท่านฟรีซ่าข้างในได้นะคะ
ถูกต้องแล้วคุณอาจจะแบบว่าลืมมังงะในยุคนี้ไปเลย
มันจะมีความเข้มข้นแบบไม่เหมือนกับมังงะยุคนี้นะคะอันนี้ขอการันตีค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับความจริงมันก็สนุกนะครับ มันก็ดูแล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้าไปดูใน exhibition วันนี้
ค่ะ
กลับไปอ่ะต้องมีหลายคนกลับไปย้อน
ย้อนกลับไปดูค่ะ
ย้อนกลับไปดูแต่ละภาคแต่ละภาคว่ามัน
แน่นอน
มันสนุกแค่ไหนการดีไซน์ตัวละครดีไซน์ character ตัวร้ายที่โผล่ออกมา มันมีมิติมันมันดูเท่มันดูเจ๋งแค่ไหนอะไรเงี้ยจุดจบของแต่ละตัวมันก็แบบ
มาก
ไม่ใช่ว่ามาอย่างแกร่งแล้วไปอย่างง่อยไม่ใช่อ่ะมันจบแบบสมศักดิ์ศรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงค่ะอันนี้
ตายแบบสมศักดิ์ศรีของตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย้มันมันมันเท่มากเลยนะครับ
อุ ยตายแล้วซึ้งมากพูดได้ซึ้งมากเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับ Exhibition ครั้งแรกของ Dragon Ball นะครับ Hero Rise นะครับผมก็รับรองว่าทุกคนประทับใจแน่นอนนะครับผมฝากด้วยครับ
For us again, we would like to invo- invite Miss Jolene and เอาละค่ะ และเดี๋ยวเชิญนะคะแขก วี ไอ พี ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะลำดับแรกนะคะ I'd like to invite invite back on stage Mister Sion Yip, Sion Yip, Managing Director, Incubate Studio, up on stage for photo shoot. And up next, Miss Francis Seto, Director, Trending International Limited. And ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญนะคะ คุณพิชาพานรงค์พันธ์นะคะ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท Five Star Agency จำกัดค่ะ Maybe one step forward. That is great.
โอเค ถ่ายรูปนะคะ
โอเค โอเค One two one more please. อ่ะคนต่อ
The cameraman, our official cameraman is in the center. This is still photo. Rose.
Okay ครับ one two one more one more Okay.
โอเคไหมคะ พลังเต่าสถานฟ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันยังไง
โอเค โอเค one two อ่ะพี่คอน
เดี๋ยวมีอีกอีกอีกช็อตหนึ่งนะคะ ถ้าถ่ายเสร็จแล้วบอกนะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวช็อตต่อไปนะคะวุฒิเฉลิมวันเพ็ญนะคะ ผู้จัดการฝ่ายอาวุโส ธุรกิจสัมพันธ์บริษัทไอคอนสยามจำกัดค่ะ และก็เรียนเชิญนะคะ คุณธัญกรหอวงรัตน์ last shot for today.
One two one more please. One step, one step. One more.
And this should be our last photo session of the day. ติดภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่งอยู่นะคะ Still photos. We are still shooting the still photos. Shot. โอเค นี่ wide shot นะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเคไหมคะ เอาวิดีโออีกได้ไหมคะ เอาเอาวิดีโอ เอาภาพ Wave นะคะอ้าว bye bye นะคะเอา just just wait for this one. โอเค เดินหน้ามากค่ะ โอเคค่ะ เอาพลังเต่าค่ะ พลังเต่าอีกรอบหนึ่งนะคะอ่า
พี่บอลเสร็จแล้วบอกพี่บอลเสร็จแล้วบอก โอเค one more เอาแฟนลงมาพี่บอลพี่บอลแป๊บนึงอ่ะพี่บอลต่อ
เรียบร้อยไหมคะ รูปสวยไหมคะ One more, one more. โอเคอ่ะพี่ชายถ่ายเสร็จท้าย last video, last video, last video นะคะ พร้อมนะคะอ่ะ one two three ไปค่ะ Woo!
เรียบร้อยนะคะ สวยงามค่ะ Thank you so much everyone for being a part of this photo session. ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ งั้นขอเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะ ลงมาพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หนึ่งสามอันหนึ่งสามหนึ่งสาม
มาไปต่อ มาหนึ่งสอง
สองคน เออเออ สองคนกล้องนี้นะลูกมาหนึ่งสองสามอีกทีจ้าหนึ่งสองสามขออีกทีนะลูกมาหนึ่งสอง
กล้องนี้นะคะสองคนกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ข้างล่างนะข้างล่าง ข้างล่างก่อน แล้วทำไมต้องเลื่อน
โอเคไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ